สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษในสัปดาห์นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานค่ะ ดาวเสาร์โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการงาน และยังได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยกอีกด้วย ส่งผลให้ในเรื่องการงานนั้นถือว่ามีความมั่นคง มีความสำเร็จ มีชื่อเสียงในเรื่องของการงานค่ะ แต่คุณเองก็จะต้องทุ่มเทให้กับในเรื่องของการงานค่อนข้างมากนะคะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าเรือนภพสุภะและเป็นเจ้าเรือนภพวินาศโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนวินาศเช่นกัน นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านาย แต่ก็จะเป็นการสนับสนุนคุณแบบลับๆไม่เปิดเผยค่ะ วันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะคะ เป็นวันที่ดีในการเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่คุณตั้งใจอยากจะทำค่ะ แต่สัปดาห์นี้ก็ต้องระวังการสื่อสารการเจรจากับเพื่อนฝูงหุ้นส่วนนะคะ จะทำให้เกิดความไม่สบายใจได้ค่ะ รวมทั้งระวังในเรื่องของการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของคุณก็ยังโคจรอยู่ในภพลาภะร่วมกับดาวศุกร์คู่มิตรที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ และก็อยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนาราศีเมษค่ะ และดาวพระราหูเจ้าเรือนลาภะก็ไปโคจรทับลัคนาของคุณด้วย ดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวตัวตนในภพลาภะ ส่วนดาวลาภะก็ไปทับตัว นั่นส่งผลในเรื่องโชคลาภการเงินของชาวลัคนาราศีเมษจะมีเข้ามาตลอดนะคะ มีทั้งรายได้จากการทำงานด้วย มีทั้งรายได้จากการลงทุน หรือว่ามีโชคลาภจากการเงินเข้ามาแบบที่คุณคาดไม่ถึงด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นอกจากดาวพระราหูที่โคจรทับลัคนาราศีเมษแล้ว ก็ยังมีดาวอีกสามดวงที่โคจรอยู่ร่วมด้วยนั่นก็คือดาวอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ดาวพุธเจ้าเรือนสาชาและเจ้าเรือนอริ และดาวมฤตยูค่ะ ซึ่งเป็นทั้งดาวคู่มิตรและดาวคู่ศัตรูที่มาอยู่ร่วมกันนะคะ ดังนั้นในสัปดาห์นี้ก็ยังมีเรื่องของรายจ่ายที่ต้องจัดการด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิเรือนคนรักคู่ครอง โคจรอยู่ร่วมกับดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณค่ะ ศุกร์กับอังคารนั้นเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ ไปโคจรอยู่ร่วมกันในเรือนลาภะในตำแหน่งยกหลังลัคนาค่ะ แล้วก็ยังมีดาวที่โคจรทับลัคนาของคุณอีกสี่ดวงนั้นก็คือดาวอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ดาวพุธเจ้าเรือนสาชาและเจ้าเรือนอริ ดาวพระราหูเจ้าเรือนลาภะ และก็ดาวมฤตยูค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ตัวของชาวลัคนาราศีเมษเองจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนง่ายค่ะ เดี๋ยวมีความสุข เดี๋ยวมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าในภาพรวมในเรื่องของความรักของคุณนั้น ในสัปดาห์นี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ดังนั้นตัวคุณเองก็จะต้องมีสติแล้วก็ไม่คิดฟุ้งซ่านหรือว่าวิตกกังวลไปเองนะคะ และสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักช่วงนี้มีความสุขดีค่ะ คนรักยังมีความปรารถนาดีให้กับคุณ แต่คุณก็ต้องไม่หงุดหงิดหรือว่าอารมณ์เสียใส่คนรักนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังโสดก็ต้องเตือนให้ต้องพิจารณาในเรื่องของความรักให้ดีค่ะ อย่าใจร้อน คุณนั้นมีเสน่ห์นะคะ มีเกณฑ์จะมีคนที่ดี มีฐานะดีมาชอบคุณค่ะ แต่ดาวพระราหูและดาวมฤตยูที่โคจรทับลัคนาของคุณอยู่นั้น มีเกณฑ์ที่คุณจะไปเจอกับคนที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ